พอคลุกเคล้าเข้ากันจักนิดหนึ่งบ่บ่นานเด้อค่ะ จะบ่ผัดโดนเพราะว่า ไอ้ตัวไข่มันสุกแล้วเนาะเราก็ใส่น้ำหลายๆ เพิ่นก็จะอ่อนนิดนึงแต่ว่าบ่ถึงกับหอมมะลิเนาะค่ะ เจ้าที่ใส่นี่เป็นข้าวเจ้าอ่าข้าวเจ้าแดงเด้อค่ะ เพิ่นจะเอิ้นไข่นะคะหน้าตาน่ากินน่ากินค่ะมาเด้อมากินนำกัน ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆมันบ่เฮ็ดยากเด้อค่ะกับข้าวกับข้าวบางอย่างมันบ่ได้เฮ็ดยากเลยแต่ว่าเราต้องใช้ถ้วยแบ่งกิน จานนี้ถ้วยนี้ชามนี้คือหมดเลยค่ะ เพราะว่าแซ่บหลายเทื่อต่อไปจะบอกวิธีการเฮ็ดอย่างอื่นอีกเนาะค่ะ จะมีกับข้าวหลายๆแนวมาให้อ่าข้าวเจ้าแดงบ้านเราเอิ้นข้าวเจ้าแดงเนาะค่ะ บ้านอันไทย ต่างจังหวัดไทยกรุงเทพก็สิเอิ้นว่าข้าวเสาไห้จั่งซี้แหมค่ะจ้ะ คลิปนี้ก็จะผัดข้าวผัดเด้อค่ะ เราก็จะผัดไข่ใส่เครื่องปรุง รสทั้งหมดลงไปแล้วค่ะ ผัดให้เข้ากัน เดี๋ยวจะตักใส่ภาชนะ แบ่งค่ะ ขั้นตอนง่ายๆสามนาที พอคลุกเคล้าเข้ากันจักนิดหนึ่งบ่บ่นานเด้อค่ะ จะบ่ผัดโดนเพราะว่า ไอ้ตัวไข่มันสุกแล้วเนาะ ขึ้นชื่อขึ้นชื่อเลยเด้อค่ะอยู่เมืองสมุทรปราการ สูตรเด็ดของหลานเขย บอกวิธีเฮ็ดเด้อค่ะ ค่ะก็จะบ่เหม็นคาว มันก็จะหอมเพราะมันมีกระเทียมนำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะอันนี้กินมันต้องเป็นจางๆ <laughs> เอาน้ำปลาเราก็ใส่น้ำหลายๆ เพิ่นก็จะอ่อนนิดนึงแต่ว่าบ่ถึงกับหอมมะลิเนาะค่ะ ก็อาจจะเป็นกลิ่นเออมันจางจักหน่อยเอานี่มาใส่นะเอาเครื่องปรุงรสมาใส่ แต่ว่าเราต้องผัดให้ไข่สุกเลยเด้อค่ะ คลิปนี้ก็จะผัดข้าวผัดเด้อค่ะ เราก็จะผัดไข่ใส่เครื่องปรุง รสทั้งหมดลงไปแล้วค่ะ ผัดให้เข้ากัน ก็อาจจะเป็นกลิ่นเออมันจางจักหน่อยเอานี่มาใส่นะเอาเครื่องปรุงรสมาใส่ แต่ว่าเราต้องผัดให้ไข่สุกเลยเด้อค่ะ สองวินาทีสามห้าวินาทีนี่ค่ะก็ก็เซาแล้วเพราะว่า ถ้าผัดหลายกว่านี้เขาจะมุนเนาะค่ะเขาจะบ่เป็นเม็ดเรียงสวยอันนี้ ข้าวผัดสามนาทีก็เสร็จเรียบร้อยค่ะบ่ได้บ่ได้เฮ็ดโดนเด้อค่ะ จะบ่เปียกข้าวผัดจะใส่ข้าวเจ้าแดง ก็อาจจะเป็นกลิ่นเออมันจางจักหน่อยเอานี่มาใส่นะเอาเครื่องปรุงรสมาใส่ แต่ว่าเราต้องผัดให้ไข่สุกเลยเด้อค่ะ คือสูตรสูตรเด็ดนี่คือต้องต้องผัดไข่ ให้หอมค่ะให้สุก แล้วเราก็จะเอาข้าวข้าวอย่าง เดี๋ยวจะตักใส่ภาชนะ แบ่งค่ะ ขั้นตอนง่ายๆสามนาที เขาต้องเรียนรู้ค่ะเขาต้องเรียนรู้นิดนึงมันจะมีเทคนิคนิดนึงเขาก็จะใส่เทคนิคนั้น อันนี้ตักไว้แล้วแล้วก็เตรียมแล้วค่ะเตรียมจะไป ตักเขาก็ใส่น้ำหลายๆ เพิ่นก็จะอ่อนนิดนึงแต่ว่าบ่ถึงกับหอมมะลิเนาะค่ะ ก็อาจจะเป็นกลิ่นเออมันจางจักหน่อยเอานี่มาใส่เอาเครื่องปรุงรสมาใส่ แต่ว่าเราต้องผัดให้ไข่สุกเลยเด้อค่ะง่ายๆแต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนนำล่ะค่ะในการปรุงรสเนาะค่ะ ปรุงรสของใส่ถ้วยแบ่งกิน จานนี้ถ้วยนี้ชามนี้คือหมดเลยค่ะเพราะว่าแซ่บหลายเทื่อต่อไปจะบอกวิธีการเฮ็ดอย่างอื่นอีกเนาะค่ะจะมีกับข้าวหลายๆแนวไหมเพราะว่าหุงแล้วมันจะขึ้น หุงแล้วจะขึ้นเม็ดขาวสวย แล้วก็จะแข็งนิดนึง แล้วเราก็มาผัด ผัด อืมพอเราผัดให้ไข่สุกแล้วมันก็จะหอม พอมีกลิ่นหอมจักหน่อยเนาะค่ะ มีข้าวเรียงเรียงเม็ดสวยเลยค่ะ กินก็อร่อยเนาะค่ะให้เด็กๆกินวันนี้วันตอนที่ถ้วยแบ่งกิน จานนี้ถ้วยนี้ชามนี้คือหมดเลยค่ะเพราะว่าแซ่บหลายเทื่อต่อไปจะบอกวิธีการเฮ็ดอย่างอื่นอีกเนาะค่ะจะมีกับข้าวหลายๆแนวไหมเจ้าที่ใส่นี่เป็นข้าวเจ้าอ่าข้าวเจ้าแดงเด้อค่ะ เพิ่นจะเอิ้น คือสูตรสูตรเด็ดนี่คือต้องต้องผัดไข่ ให้หอมค่ะให้สุก แล้วเราก็จะเอาข้าวข้าว ก็อาจจะเป็นกลิ่นเออมันจางจักหน่อยเอานี่มาใส่เอาเครื่องปรุงรสมาใส่ แต่ว่าเราต้องผัดให้ไข่สุกเลยเด้อค่ะเราก็ใส่น้ำหลายๆ เพิ่นก็จะอ่อนนิดนึงแต่ว่าบ่ถึงกับหอมมะลิเนาะค่ะ เราต้องเรียนรู้ค่ะเราต้องเรียนรู้นิดนึงมันจะมีเทคนิคนิดนึงเราก็จะใส่เทคนิคนั้น อันนี้ตักไว้แล้วแล้วก็เตรียมแล้วค่ะเตรียมจะไป ตักไข่นะคะหน้าตาน่ากินน่ากินค่ะมาเด้อมากินนำกัน ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆมันบ่เฮ็ดยากเด้อค่ะกับข้าวกับข้าวบางอย่างมันบ่ได้เฮ็ดยากเลยแต่ว่าเราต้อง แต่ข้าวน่ะมันจะเป็นเม็ดดีค่ะข้าวไอ้ ข้าวเจ้าแดงเนาะบ้านเราเอิ้นข้าวเจ้าแดง จะเป็นแข็งๆจักหน่อยเป็นเม็ดแข็งๆแต่ว่าเวลาหุงเพราะว่าหุงแล้วมันจะขึ้นหุงแล้วจะขึ้นเม็ดขาวสวย แล้วก็จะแข็งนิดนึง แล้วเราก็มาผัด ผัด ขึ้นชื่อขึ้นชื่อเลยนะคะอยู่เมืองสมุทรปราการ สูตรเด็ดของหลานเขย บอกวิธีเฮ็ดเด้อค่ะ ขึ้นชื่อขึ้นชื่อเลยนะคะอยู่เมืองสมุทรปราการ สูตรเด็ดของหลานเขย บอกวิธีเฮ็ดเด้อค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะตักใส่ภาชนะ แบ่งค่ะ ขั้นตอนง่ายๆสามนาที เพราะว่าหุงแล้วมันจะขึ้น หุงแล้วจะขึ้นเม็ดขาวสวย แล้วก็จะแข็งนิดนึง แล้วเราก็มาผัด ผัดใส่น้อยหนึ่งเหยาะน้อยหนึ่ง เบิดพอดีน้ำปลา แล้วก็คนอีกรอบนึงค่ะ คนให้เข้ากัน คือจะบ่ผัดโดนค่ะแค่ประมาณ เราต้องเรียนรู้ค่ะเราต้องเรียนรู้นิดนึงมันจะมีเทคนิคนิดนึงเราก็จะใส่เทคนิคนั้น อันนี้ตักไว้แล้วแล้วก็เตรียมแล้วค่ะเตรียมจะไป ตักค่ะก็จะบ่เหม็นคาว มันก็จะหอมเพราะมันมีกระเทียมนำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะอันนี้กินมันต้องเป็นจางๆ <laughs> เอาน้ำปลาจะบ่เปียกด้วยค่ะจะไม่เป็นก้อนไข่ก้อนมันสิเป็นอร่อยเลยล่ะ เป็นสูตรเด็ดของร้านอ่า ร้านเฮ็ดร้านรับทำโต๊ะจีนเข้ากันให้ดีๆค่ะส้มคือคือสิเป็นคนบ่ค่อยชิมค่ะ เบิ่งทรงโอ้ยทรงสิเป็นกินเป็นจางๆก็ใส่น้ำปลานิดนึงสิค่ะเดี๋ยวจักหน่อยก็จะเอาน้ำปลามาใส่จะบ่เปียกเด้อค่ะจะไม่เป็นก้อนไข่ก้อนมันสิเป็นอร่อยเลยล่ะ เป็นสูตรเด็ดของร้านอ่า ร้านเฮ็ดร้านรับทำโต๊ะจีนเข้ากันให้ดีๆค่ะส้มคือคือสิเป็นคนบ่ค่อยชิมค่ะ เบิ่งทรงโอ้ยทรงสิเป็นกินเป็นจางๆก็ใส่น้ำปลานิดนึงสิค่ะเดี๋ยวจักหน่อยก็จะเอาน้ำปลามาใส่ แต่ข้าวน่ะมันจะเป็นเม็ดดีค่ะข้าวไอ้ ข้าวเจ้าแดงเนาะบ้านเราเอิ้นข้าวเจ้าแดง จะเป็นแข็งๆจักหน่อยเป็นเม็ดแข็งๆแต่ว่าเวลาหุงใส่น้อยหนึ่งเหยาะน้อยหนึ่ง เบิดพอดีน้ำปลา แล้วก็คนอีกรอบนึงค่ะคนให้เข้ากัน คือจะบ่ผัดโดนค่ะแค่ประมาณค่ะก็จะบ่เหม็นคาว มันก็จะหอมเพราะมันมีกระเทียมนำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะอันนี้กินมันต้องเป็นจางๆ <laughs> เอาน้ำปลาเข้ากันให้ดีๆค่ะส้มคือคือสิเป็นคนบ่ค่อยชิมค่ะ เบิ่งทรงโอ้ยทรงสิเป็นกินเป็นจางๆก็ใส่น้ำปลานิดนึงสิค่ะเดี๋ยวจักหน่อยก็จะเอาน้ำปลามาใส่ ก็อาจจะเป็นกินเออมันจางจักหน่อยเอานี่มาใส่นะเอาเครื่องปรุงรสมาใส่ แต่ว่าเราต้องผัดให้ไข่สุกเลยเด้อค่ะเพราะว่าหุงแล้วมันจะขึ้น หุงแล้วจะขึ้นเม็ดขาวสวย แล้วก็จะแข็งนิดนึง แล้วเราก็มาผัด ผัด ข้าวผัดสามนาทีก็เสร็จเรียบร้อยค่ะบ่ได้บ่ได้เฮ็ดโดนเด้อค่ะ จะบ่เปียกข้าวผัดจะใส่ข้าวเจ้าแดงที่ข้าวเรียงเรียงเม็ดสวยเลยค่ะ กินก็อร่อยนะคะให้เด็กๆกินวันนี้วันตอนเที่ยง ขึ้นชื่อขึ้นชื่อเลยนะคะอยู่เมืองสมุทรปราการ สูตรเด็ดของหลานเขย บอกวิธีเฮ็ดเด้อค่ะ เจ้าที่ใส่นี่เป็นข้าวเจ้าอ่าข้าวเจ้าแดงเด้อค่ะ เพิ่นจะเอิ้นข้าวเรียงเรียงเม็ดสวยเลยค่ะ กินก็อร่อยนะคะให้เด็กๆกินวันนี้วันตอนเที่ยง อืมพอเราผัดให้ไข่สุกแล้วมันก็จะหอม พอมีกลิ่นหอมจักหน่อยเนาะค่ะ ขึ้นชื่อขึ้นชื่อเลยนะคะอยู่เมืองสมุทรปราการ สูตรเด็ดของหลานเขย บอกวิธีเฮ็ดเด้อค่ะ ให้ถ้วยแบ่งกิน จานนี้ถ้วยนี้ชามนี้คือหมดเลยค่ะ เพราะว่าแซ่บหลายเทื่อต่อไปจะบอกวิธีการเฮ็ดอย่างอื่นอีกเนาะค่ะ จะมีกับข้าวหลายๆแนวมา อืมพอเราผัดให้ไข่สุกแล้วมันก็จะหอม พอมีกลิ่นหอมจักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่ภาชนะ แบ่งค่ะ ขั้นตอนง่ายๆสามนาที คือสูตรสูตรเด็ดนี่คือต้องต้องผัดไข่ ให้หอมค่ะ ให้สุก แล้วเราก็จะเอาข้าวข้าว คือสูตรสูตรเด็ดนี่คือต้องต้องผัดไข่ ให้หอมค่ะ ให้สุก แล้วเราก็จะเอาข้าวข้าว คือสูตรสูตรเด็ดนี่คือต้องต้องผัดไข่